เราจะขับเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพของคนภูเก็ต เป้าหมายแรก ผมในนามของการบริหารส่วนจังหวัดนั้น จะทำเรื่องของอยู่ที่ไหนก็ใกล้หมอเพื่อจะมาแบ่งเบาภาระโรงพยาบาลของรัฐ ทั้ง 4 แห่งในจังหวัดภูเก็ตเช่นโรงพยาบาลศูนย์วชิระภูเก็ตโรงพยาบาลถลางโรงพยาบาลป่าตองและโรงพยาบาลน้องใหม่คือโรงพยาบาลฉลอม คนภูเก็ตนั้นก็เป็นโรคไต แล้วต้องเข้าคิวยาว ในวันที่ 15 ธันวาคมนี้สำนักช่าง ได้ออกแบบ พร้อมกับผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของโรคไต จะสร้างแห่งแรกในนามของการบริหารส่วนจังหวัดนั้นที่บริเวณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศรี แล้วนอกเหนือจากนั้นเรามาดูว่าในตำบลอื่นๆหรืออำเภออื่นนั้นมีความต้องการ เพียงแค่ไหนนั้นเราก็จะทำงานต่อไป
ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับประกาศนโยบายชัดเจนครับว่า เราจะรณรงค์ในเรื่องของการดูแล มะเร็งครบวงจรนะครับครบวงจร กิจกรรมในวันนี้คือกิจกรรมที่ รณรงค์ให้ผู้หญิงไทยอายุ 30 ปีถึง 60 ปีนะครับ ตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยตัวเองครับด้วยตัวเองครับเพราะว่าเมื่อก่อนการเข้าถึงการตรวจเนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างยากครับเพราะว่าต้องไปให้บุคคลที่2ตรวจแล้วก็ต้องมีการ ขึ้นขาอย่างแล้วก็ ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างแบบ ไม่ค่อยอยากที่จะเข้าถึงการตรวจนี้แต่ปัจจุบันนะครับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เองได้นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดนะครับในโลกนะฮะในโลกนะครับมาให้ ผู้หญิงเองนะครับได้เก็บตัวอย่างส่งตรวจด้วยตัวเองก็เหมือนตรวจโควิดที่แยจมูกนะครับเหมือนกันครับเหมือนกันนะครับแต่อาจจะคนละที่นะฮะแล้วก็ไปส่งตรวจที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ครับตรวจไวรัสที่เป็นสาเหตุของมะเร็งปากมดลูกในผู้หญิง14 สายพันธุ์นะครับ14 สายพันธุ์ซึ่งเป็น ความก้าวหน้ามากที่สุดที่ได้นำมาให้กับประชาชนคนภูเก็ตนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้วยการนำของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่เอาเครือข่ายบริการสาธารณสุขปฐมภูมิของท่านเนี่ยมาร่วมรณรงค์ให้คนภูเก็ตทุกคนที่มีความต้องการจะตรวจหรือ ไม่กล้าที่จะตรวจได้เข้าถึงในเรื่องของการตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยตัวเองนะครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นการขับเคลื่อนการตรวจมะเร็งปากมดลูกเนี่ยครับให้กับพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตดูตามตัวเลขประชากรแล้วนั้นประมาณอยู่สัก200,000 กว่าคนเศษที่เป็นเพศหญิงนะครับซึ่งตั้งแต่อายุ 30 ถึง 60 ปีนั้นวันนี้เราลดความเสี่ยงแต่เราเชื่อว่าที่บอกว่าการป้องกันนั้นดีกว่ารักษาวันนี้เราทำได้และเราทำจริงและทำทันทีด้วยนะครับแล้วการบริการนี้เป็นการบริการที่ฟรีโดยผ่านเครือข่ายรพ.สต.ที่ย่อมาจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ขับเคลื่อนโดยอสม.นะครับซึ่งคนที่เป็นอสม.นั้นเขารู้พื้นที่แล้วก็รู้จุดแหล่งต่างๆว่าที่ไหนอย่างไรนั้นเราวันนี้นั้นต้องขอขอบคุณกระทรวงสาธารณสุขอีกครั้งนะครับซึ่งได้รับการตรวจครั้งนี้ เป็นการตรวจฟรีนะครับโดยใช้สิทธิ์ของสปสช.จะเข้าถึงพี่น้องประชาชนตามบัตรเลขที่13หลักแต่ผมเชื่อว่าในการตรวจครั้งนี้นั้น ตามที่ได้พูดคุยนั้น คนที่อยู่ที่อื่นถึงเป็นประชากรแฝงซึ่งมาทำงานในจังหวัดภูเก็ตนั้นเพียงโชว์บัตรประชาชนเลข13หลักเท่านั้นก็จัดการได้นะครับแล้วในตัวเลขที่เราดูตัวเลขมาทั้งประเทศนั้นการตรวจนั้น พบ 3-5% จากคนที่เป็นมะเร็งปากมดลูกเดี๋ยวนี้มะเร็งปากมดลูกนั้นถ้ามีการป้องกันนั้นเราเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ไม่ต้อง กังวลนะครับเพราะเรายังมีวัคซีนที่เข้ามาช่วยเหลือดูแลในการรักษาครับขอกราบขอบพระคุณครับ
อย่าลืมนะครับตรวจได้ ทั้งทุกสิทธิ์นะครับไม่ว่าท่านจะเป็นสิทธิบัตรทองข้าราชการประกันสังคม ครอบคลุมหมดทั้ง3สิทธิ์นะครับสำหรับผู้หญิงไทยอายุ 30-60 ปีครับขอบคุณครับ